เนี่ยคือเครื่องเติมอากาศแรงดันบวกชุดสำเร็จรูป ติดตั้งได้ง่าย ๆ ด้วยตัวเอง
ฝุ่น PM 2.5 ควันไฟเผาขยะเป็นอันตรายต่อสุขภาพครับ
เราก็ต้องหนีเข้ามาในบ้านปิดบ้าน แล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศ แต่เมืองไทยอากาศร้อนอบอ้าวขนาดนี้ อยู่แบบนี้ไม่เปิดแอร์ก็คงไม่ไหว เปิดแอร์ทั้งวันก็เปลืองค่าไฟอีก
อีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้อากาศถ่ายเทในบ้านและลดฝุ่น PM 2.5 ได้ นั่นก็คือการติดเครื่องเติมอากาศแรงดันบวกครับ ที่ผมนำมาติดตั้งวันนี้เป็นชุดสำเร็จรูปสามารถติดตั้งได้เองเลย ตัวนี้เป็นของ Anmo Electric รุ่น FA 5885X1 สามารถใช้กับพื้นที่ได้ตั้งแต่ 50 ถึง 180 ตารางเมตร ครอบคลุมพื้นที่บ้านหนึ่งหลังสบายๆครับ anmo ใช้มอเตอร์เกรดพิเศษกินไฟน้อยมากแค่ 3-85 วัตต์เท่านั้นเอง มีสวิตช์ปรับแรงลมแบบ manual เงียบ เวลาเปิดใช้งานเสียงแค่ 3-55 เดซิเบลเท่านั้นครับ ตัวเครื่องแข็งแรงทนทานเป็นเหล็กพ่นสีฝุ่นกันสนิมมาจากโรงงานเลย ติดตั้งไม่ยากครับ ผมแนะนำพื้นที่ติดตั้งให้อยู่ใต้ชายคาบ้าน บริเวณที่ติดตั้งจะต้องไม่โดนฝนสาดนะครับ ตัวฟิลเตอร์ห้ามโดนน้ำเด็ดขาด การติดตั้งจะเจาะรูที่ผนังเพื่อเอาท่อเข้าก็ได้ รุ่นนี้เจาะรูเพียง 4 นิ้วครับ แต่ผมใช้วิธีเจาะเข้าทางช่องหน้าต่างสำหรับเพื่อนๆที่สั่งมาติดตั้งในช่วงเดือนเมษายนนี้เขามีชุดอุปกรณ์สำหรับติดตั้งมาให้เราฟรีเลยครับ ระบบกรองเนี่ยจะเป็นแผ่นกรองคุณภาพสูง 5 ชั้น สามารถลดค่าฝุ่น PM 2.5 ได้เป็นอย่างดี รวมถึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และกลิ่นต่างๆด้วย แม้วันที่นอกบ้านฝุ่น PM สูง ผมก็สามารถหายใจได้สดชื่น แค่เราติดตั้งเครื่องเติมอากาศแรงดันบวกของ anmo ครับ